เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับพบกันเช่นเดิมครับทุกเย็นนะครับประมาณ2 ทุ่ม หลังผลการออกสลากออก BP ออกนะครับเพราะว่า 4D รอ3 ทุ่มคงดึกไป เพราะฉะนั้นขอจัดแค่3ฮานอยครับแล้วผลการออกมาวันนี้ครับ7 พฤษภาคม ก็ไม่เป็นที่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังดีใจด้วยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านได้ติดตามและได้ถ้าได้นำสูตรของเราไปใช้ก็ผมก็ดีใจด้วยนะ ถ้ามีโชคถ้าท่านยังไม่มีโชคนะก็ขอให้โชคมาเร็วๆเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับก่อนอื่นก็กดแชร์ด้วยนะครับถ้าผลงานดี โอเคครับ วันนี้ฮานอยครับเรามาพูดกันนะครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไงและแนวทางการวิเคราะห์ที่เราทำไปเมื่อเช้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างเราจะพูดเรียงตามลำดับนี้ครับฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดาครับฮานอย VIP เราเข้ามา3ตัวบนเลยนะครับ2ฮานอยฮานอยพิเศษครับ162เทียบกับสูตรกำลังวันด้วยส่วนสูตรของเราเดี๋ยวให้ดูให้ชมครับ90ก็เข้ามานะครับ2ตัวล่าง ฮานอยพิเศษนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะฮานอยธรรมดา เราเข้า2ตัวบนครับ แล้วก็2ตัวล่างนี่ก็เข้าทั้ง2อย่างอีกแล้วครับ นะ ส่วนสุดท้ายฮานอย VIP เนี่ย ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ6อย่างเลยครับวันนี้ เป็นยังไงครับ6อย่างเดี๋ยวติดตามชมครับไล่ทีละอย่างทีละอย่างกันวันนี้คงได้พูดกันยาวนิดหนึ่งครับ ก่อนอื่นอีกครั้งครับกดแชร์ด้วยครับเข้ามาแล้วลองดูครับเราเริ่มจากฮานอยพิเศษก่อน ฮานอยพิเศษเนี่ย จำได้ไหมครับมันมีสูตรหนึ่ง8ดาว สูตรเด่นล่างเราสูตร8ดาวใช่ไหมครับ วันนี้ยังอยู่ครับพรุ่งนี้9ดาว ถูกติดต่อกันมา8วันติดต่อกันนะครับ มีคลิปบน YouTube อ้างอิงนะครับ ท่านลองไปชมได้นะสูตรนี้ ฮานอยพิเศษนะครับเริ่มจากสูตรแรกก่อนผมเอา2ตัวล่างก่อน สูตรพระเอกของเราประจำวันประจำเดือนประจำปี ไม่น่าเชื่อว่าสูตรต่อเนื่อง8ดาว สถิติ14งวดวันนี้ครับ7พฤษภาคมฮานอยพิเศษนะครับ2ตัวล่างยังคงอยู่ครับใช้หลัก10ล่างนี่แหละครับไปบวก1 2 2คงที่9บวก1ได้10ใช้เลข0 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4 0 2 4ครับ จะเห็นว่าเลข0ครับ เข้ามาในตำแหน่งไหนครับออกอะไรนะครับ16290ครับ ไม่น่าเชื่อครับสวยงามจะขนาดไหน ลองชมดูครับ1 6 2 90 09 หรือ 90 เนี่ยนะฮะผมลองตรวจสอบดูนิดนึง09 ครับผมถึงว่าปกติสูตรเราเข้า2ตัวตรงๆเลยนะครับ2ตัวล่าง09ครับขอโทษครับทานโทษรีบไปนิดนึงนะครับพอดีผลการออกเพิ่งออก16209ยังไงก็ถูกครับแต่มันจะตรงไม่ตรง เพราะฉะนั้นถ้าเป็น09ตรงนี้ตรงเลยครับนี่ผมนึกว่าสูตรนี้เป็นที่รักจริงๆขอเสียงปรบมือนะครับ1ครั้งนะครับ16209ครับ จะเห็นว่าเลข0เนี่ยนะครับเข้ามาในตำแหน่ง10ล่าง เลข9เข้ามาในตำแหน่งหน่วยล่างนะเมื่อประกบคู่กันสูตรเลขวินเราก็09ตรงนี้ครับ2อัน ถ้าจะจับยังไงนะครับมาดูซ้ายมือเรานี่ครับ ชุดนี้ครับ โอเคครับสวยงาม พรุ่งนี้จะเป็น9ดาวแล้วครับสูตรนี้15งวดติดนี่ครับกว่าจะได้แต่ละดาวแต่ละวันนะครับยังไม่หลุดเลยครับสูตรนี้2ตัวล่างตรงเลยครับ นี่ฮานอยพิเศษ เดี๋ยวจะคำนวณต่อไป ส่วน เลขบนชุดเลขบนนะครับออก162นี่จริงๆแล้ว1ชุดวินนี้ก็สวยงามครับสูตรนี้เป็นไงบ้างครับ162 621นี่ครับ ไล่ตั้งแต่แรกนะครับจากที่ออกบ่อยมา6 7 2 6 7 0 6 7อะไรก็6 2 0 6 2 0 6 2 1นี่นะครับ6 2 1ก็เข้ามา ที่ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูครับมันจะมีสูตรกำลังวันให้เทียบดู นะฮะ แต่ มาดูนี่ครับ นี่คือชุดเลขบน นะที่ว่าอย่างนั้นก็คือ162ใช่ไหมครับ3ตัวบนฮานอยพิเศษ7พฤษภาคม เราคำนวณ2กับ7เป็นเลขวิ่งเลขเด่นเราเลยครับออก1 6 2 0 9จะเห็นว่าเลข2ครับ เข้าในตำแหน่ง หน่วยบน นะแล้วพอจับชุดกับเลขวินจะได้มีอะไรครับ2 1 6 6 1 2 1 6 2เรียบร้อยครับครบ3ตัว ถูกต้องครับผลลัพธ์นะ เพราะฉะนั้นจับคู่2ตัวบนก็ตัวนี้ เป็นยังไงล่ะครับสวยงามไหมครับ162นะ ทีนี้ผ่านพ้นไป ถ้าเกิดเป็นแผ่นเทียบ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนิดนึง อันนี้เป็นแผ่นประจำวัน นี่ครับแผ่นประจำวันเรา เลขประจำวันพฤหัสนะครับที่ผมในไลน์กลุ่มเราเนี่ยจะมีตัวนี้เนี่ยแนบไปให้เวลาเราวางแนวนะวางแนวจะมีแผ่นนี้แนบไปให้ใช้ประกอบกับฮานอยพิเศษโดยเฉพาะเลย ฮานอย VIP ก็โดยเฉพาะเลย ฮานอยธรรมดาก็โดยเฉพาะเลยถ้าท่านอยากได้นะครับแต่ละข้อมูลตัวนี้ว่าจะมีกำลังวันของแต่ละชนิดเฉพาะเจาะจงลงไปนะครับบางท่านเอาไปใช้หมดก็ได้แผ่นนี้ใช้กันหมดได้เพราะแผ่นนี้ถอดจากแผ่นเขียว จะมีแผ่นขาวอีก2แผ่นใช้กับฮานอยธรรมดาและก็ฮานอย VIP ไปเอาได้ครับข้อมูลเหล่านี้จะอยู่ที่ KTV Channel นะครับไม่มีแอดนะครับไม่มีแอดผมลืมไปถ้าใส่เครื่องหมายแอดนำหน้า KTV ตัวนี้เนี่ยแอดหมายถึงว่าแอดไลน์นะครับแต่ถ้าท่านค้นหาก็ค้นหาแค่ KTV Channel ตรงนี้พอนะครับหรือใส่เบอร์โทรผม นะตอนท้ายจะมีรายละเอียดบอกให้วิธีเข้าในไลน์กลุ่มนะครับฟรีไม่เสียค่าบริการ นี่ครับเลขโชคประจำวันพฤหัส162นี่ครับ2662 2ตัวบน มาดูเลขล่างนะครับเป็นชุด3ตัวบนก็ได้261นี่ครับ162สลับตำแหน่งไปนี่นะครับในนี้ของฮานอยพิเศษเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับฮานอยพิเศษเรียบร้อยไปแล้วเราก็จะมาดู ฮานอยธรรมดาต่อไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคำนวณต่อเนื่องให้ ฮานอยธรรมดาก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ เรามีสูตรเข้ามา บ้างออก38244นะครับ นี่ครับในนี้3ตัวบนเรา ถึงแม้ว่ายังไม่สำเร็จ 100% นะ3ตัวบนฮานอยธรรมดา ออก382นะฮะ382 382 382 44ครับเลขเบิ้ล44เราเข้ามาแต่เลข38นี่แหละครับ2ก็คือนี่ครับวิ่งบนวิ่งล่างเรา ถูกต้องครับ8228นี่นะครับวิ่งบนนะครับ8228เข้า2ตัวบน เราขาดนิดเดียวครับถ้างั้นเราเข้าเลยนะครับเพราะเราเน้น8กับ2ถูกไหมครับ382นี่ครับเราเข้ามา8กับ2 28นี่ครับเราเข้ามาได้2ตัวบน นี่3ตัวบนเราเข้ามาได้2ตัวบน ถ้าปักหลักร้อยบนแม่นนะครับนิดเดียวครับถ้ามีเลข3นี่เรียบร้อยเลยครับ382 328นี่นะครับเรียบร้อยเลยนี่ครับเพราะฉะนั้น เลข38ก็มี385นะครับ381อย่างนี้นะครับใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงแล้ว โอเคครับอันนี้คือชุดเลขบนนะครับก็ถือว่าเข้า2ตัวบนมันก็จะมีวิ่งบนเข้ามา สูตรนี้พรุ่งนี้จะคำนวณต่อเนื่องครับ สูตรฟ้าประทานนะฟ้าประทาน ฟ้าประทานพร วิ่งบน นอยธรรมดาออก82นี่ครับ38244เป็นไงครับเข้ามาทั้งคู่เลยครับ2ตัวบนไปเลย อันนี้คือสูตรชุดเลขบนนะของ ฮานอยธรรมดาทีนี้เราไปดูฮานอย2ตัวล่างเป็นยังไงธรรมดา2ตัวล่างไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะมันออก44นะครับออก44 ออก44แต่วิ่งไม่แม่นนะวิ่งไม่แม่น3อย่างเข้าไปแล้วนะครับอันนี้2ตัวล่างฮานอยธรรมดา เราผิดพลาดตรงเลขวิ่ง พลาดบ้างนะ แต่เลขมันเข้ามาอยู่แล้วแหละครับเพราะมันมีตั้ง5ตัวนะครับเลขออก3 3 3 8 2 4 4ใช่ไหมครับ3 8 2 4 4ยังไงเลข4มันก็เข้ามาอยู่แล้วนะครับเพราะมันตัวเดียว แต่คงยากนิดนึง เพราะถ้าไม่ใช่เลขวิ่งเราก็คงไม่ได้กันเป็นเลขเบิ้ล สุดท้ายปิดท้ายเราไปดูฮานอย VIP ครับยังไม่หมดนะครับ ฮานอย VIP ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปก่อกันเวลาก็ใกล้จะนั่นละ10กว่านาทีเราลองดูสักนาทีหนึ่ง ฮานอย VIP ออกอะไรเอ่ย58116 58116 58116นะเราจะมีแค่เลข5กับเลข8แต่วิ่งเราเข้า วิ่งบนเราเข้าเลข5เนี่ยมี5 58ไหมมีไหมนี่ครับมีใน583มีแค่583ครับ แต่เด่นกำลังวันที่ผมเรียนให้ท่านทราบที่ผมทำมากับ KTV Channel เนี่ยเข้าครบครับ อันนี้เป็นอยู่ในไลน์เรานะครับถ้าท่านเข้าไปในไลน์ท่านจะเห็นแผ่นนี้ที่วางไว้เทียบคู่กันเอาไว้เทียบชนกันอันนี้คือวันพฤหัสนะเฉพาะวันพฤหัสกำลังวันวันพฤหัสของฮานอย VIP เรามีฮานอยธรรมดาฮานอย VIP เฉพาะเจาะจงของเด่นกำลังวันนะครับเฉพาะหน่อย VIP 582 16 581นะครับขอโทษครับ581 16ใช่ไหมครับเดี๋ยวขอโทษนะครับ582 581ครับ58116ผมเขียนผิดนะครับมัน581นะครับ58116เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ว่าเขียนผิดโอเคครับ58116โอเคครับเราเข้า3ตัวบนนี่นะครับ ตัวนี้แล้วเราจะไปดู16ของ2ตัวล่าง อาจจะเร็วไปนิดนึงครับพูดไปพูดมาก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับวันนี้2ตัวล่างก็581 16โอเคครับ58116จะเห็นไหมครับว่าเลขวิ่งเราเข้าทุกตัวเลยเข้าทุกสูตรฮานอยมีอยู่6อย่าง3ฮานอย6อย่างเข้าหมดเลยครับ16ก็16ง่ายๆเลยครับตรงๆ2ตัวล่างตรงๆมี2 3ฮานอยนะครับ2 2ฮานอยแล้วก็2ตัวครบ2ตัวล่างอีก1ฮานอยเกือบครบหมดเกือบ 100% 3ตัวบนเราเข้ามา3ตัวบน2ฮานอยแล้วก็2ตัวบนอีก1ฮานอยเพราะฉะนั้น3ฮานอยเราเข้าเกือบครบทั้ง6อย่าง ก็เป็นที่น่าดีใจนะครับสำหรับวันนี้ก็มีกำลังใจทำต่อไปนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะไม่เสียเวลามีค่าที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับของ KTV นานๆทีก็ทำสูตรเข้ามาอย่างนี้บ้างนะฮะ ขอให้ท่านหลับฝันดีครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับกดแชร์ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ วิธีเข้าไลน์กลุ่มของ KTV Channel ครับ นี่ครับจะเอาใช้ Line ID เนี่ยพิมพ์ไปเลยนะครับ KTV Channel KTV CHANNEL ไม่ต้องใส่แอดข้างหน้าตรงนี้นะครับ ถ้าใส่แอดข้างหน้าแล้วจะค้นหาไม่เจอ ให้พิมพ์ไปเลยครับ KTV CHANNEL KTV Channel หรือจะแน่นอนกว่านั้นก็ค้นหาโดยเบอร์โทรศัพท์ครับ 0954649355 0954649355 ในห้องนั้นก็จะมีแนวทางวางไว้ให้เพื่อนสมาชิกนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยกัน จะไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย DTV หวยฟรี Channel แล้วก็สปปลาว สลากฮานอยนะ KTV หวยฟรี Channel แล้วก็ช่องน้องใหม่ CTV หวยหุ้นฟรี Channel ทุกอย่างฟรีไม่เสียค่าบริการ
ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ